น้ำเลิกปานใดนี่
ท่วมหัว ท่วมหัวเลย อยู่ประมาณ2 เมตร
2 เมตร
นั่นน่ะก็เมตร 80มัน3 เมตรเด้ มันเหลือ3 เมตรนี่มันลงไปเมตรกว่าๆ เมตรกลาง ว่าหยังวะ
ป้านั่นป้าเอ
ติดเหรอ
ปลานวลจันทร์
ว่ายังติดวะ รุดเหรอ รุดเหรอ
ก็ตัวมันโดดน่ะนะ
หัว
ปลานวลจันทร์ตัวยาวๆ
นั่นแหละปลาจีนพอยบ่อย เอ้ยเมตรเช้า เอ้ย เมตร 80นี่มอง มา2 เมตร เมตร 70เมตร 80นี่แหละ มองมัน2 เมตร มอง2 เมตร 50บ่ คือประมาณ2 เมตร 50มอง ต้มเด็กมัน ประมาณปลานวลประมาณปลาจีน เจ็ดหน่อย ปลานวลจันทร์ ปลาจีนเจ็ดใหญ่ เจ็ดคือ ปลาขาวนี่ ปลาจีนมันมีกลางของเม็ดเด้ พอเอามาปล่อยตะกี้พอตะกี้มาปล่อยในซ่อนมาปล่อยสองตัวโอ้ย ตัวทอแข็ง เงาเป็นแขน นี่ดินมันไหลลง ตั้งแต่มันเป็นเลื่อมๆนี่ ลงมามันอุด เนี่ย เนี่ย อืม นี่ มันอยู่มังไหนล่ะ อุ้ย ก็แล้ว ตั้งยาก ตั้งยากแห้ง ก็ไปปุ่มนี่แหละ โอ้ ป้าหลอด มันมา มองมันจมลงไปมัน แลนตามมอง หลอดไปเลย ป้าหน่อยไม่แม่ร้ายเด้ป้าเกิดใหม่ แต่ว่าหวานแหประทัน นี่ เนาะ บ่ได้ยินดอกเกิดยังไงยังไง งู ยังงูบ่
อืม
หัวก็บ่เอิ้นเขาเอิ้นผู้หญิงเฮ็ดจังได เจ้าของเห็นก็ไม่ควรเป็นหยังล่ะ โอ้ย กูเห็นมึงนะ ค้อนแหละก่อน น้อยก็สร้างใหญ่ก็สร้าง ค้อนนำเลย อุ้ยลบมอง มันประกาศสูนมอง มันฉลาด บ่ต้องห่วง นะ ฮ่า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  มันฉลาดแห้งไหน มันเห็นมองบ่ได้เลย นี่ หยิบเลยนี่นี่ ติดแล้วบ่ติดแล้วเป็น โอ้ผมเลยรักมัน กลางง่ายเลยเด้ง กลางง่ายแล้ว กลางง่ายแล้วก็ติดหลาย หมดลักเว้ย เห็นลักแล้ว ลักแหงที่ พักเหนือ โอ้ ดึงมองไปแหละ ไหนกันเนี่ย กูเลย คันไปปลด
นั่น
ดินมาเดียวมองขาด มองมันบ้างแห้ง ขาดไปเลยมอง กู หอบเลย นี่มองนี่บ่เลิกทั้งนี้ นี่ อุ้ยบ่เลิกเพียงคอเท่านี้ ถ้าคุณมันเลิกแล้ว มันต่ำทั้งคุณเด้ดิน
น่ะยังอยู่อยู่เลยน่ะ
ฮะ
ติดอยู่เลยน่ะ
มันอยู่ เอาไปปลด ดินมองขาดทันที มันกูบ่เดียว ฮึบ ฮึบ โอ้ยเพียงข้อทางนี้ ทางนี้เพียงข้อ ทางคุณท่วมหัว กูหอบเลย มันสิได้
นั่น จมเลยนะ
ปลาหยังปลาตะเพียนปลานิ่
อยู่นี่ อยู่นี่นี่ละนี่
ปลาหยังเอามันละ แต่ว่าปลาในนี่โอ้ยบ่ติดง่ายๆเด้อ ปีนทางนี้มันเปิดเด้ เพราะมันติดฟังนี่เว้ยทางนี้ติดหลาย ที่มันเปิดทางนี้ มันบ่ถึง ฝั่งเลย ปลามันไปเลาะทาง มาฟังเลย ที่เปิดตรงนี้ ที่เปิดตรงนี้ มาทางป่า นี่ปลาติดมันจม บ่มี บ่มีเลย บ่มี
นี่อยู่นี่นี่
มีตัวหนึ่งบ่ มันเป็นหยังยังจมมองโอ้มันก้อน มองขาด ขาดหลาย โอ้มันไม่มีปลา มันหลุดหมด ลบมันลบ ลบมอง มันหูมอง มันบ่ติดยังไงแล้ว ตัวมันใหญ่อยู่แต่มัน หูมอง มันบ่ติด นี่ ที่ไข่ปลานวลจันทร์ ลื่น เฮ้ย มือรวยเลย ข้าวมัน บ่ติดดอกทำเลย นะ เฮ้ย บ่ติด นะ บ่มีปลาติด คือมองไหนบ่มันจมๆ คือ แต่ว่ามันบ่ดีเลยล่ะ โอ้นี่ โตมัน ว่าไง โอ้ หางแดงปลานิล โอ้ปลานิล ปลานิลอีหลี นะปลานิลอีหลีโอ้ย ปลาตะเพียนนั่นยาก นักเลยนะ เพราะมันมอง มันหลอด ฟังอยู่นี่ หลอดฟัง นี่หอดปลานวลจันทร์ นี่ มันข้าวมัน มือรวยๆเลย นี่ไปใส่หายใจ บ่มี บ่มีเด้อ โอ้ นี่ปลานิลนี้แล้วโอ้ย ปลาเล็กไหลมาเบิ่ง สองตัวนี่เว้ย โอ้ยไหวนั่นนะฮะ ไหวเมื่อไหร่ทำ มาจ้ะ ลองอะไรดู โอ้ย ยังมาเกาะ หาหลัง สองตัวปลานิลเอาปลาตะเพียนปลา ไงไม่เคยได้ดอก บ่ถือ ปลาหน่อย ปลาหลาแห้ง โอ้ยมายืน ก่อน
นั่น
อยู่
ป้านั่น
เอายัง
ป้านวลจันทร์
บ่
ก็ ตัวติดกระดิ่นอยู่ ตัวติดกระดิ่นอยู่
นี่แล้วปลานิลติดเลย ปลานิลมันบ่หลุดง่ายเด้อ
นั่นอยู่นั่นดิ่นอยู่นั่น
ไปก็มีเว้ย บ่ถือมอง มันบ่ไปหามองดอก ปลานิล โอ้ยมีแต่ปลานิลหมดเลย ไปไปไปกู บ่สู้แล้ว กู ติดแต่ปลานิลเพราะแต่ ปลาตะเพียนบ่ค่อยได้ดอก ปลานวลจันทร์บ่ถือปลาในบ่ถือ สาระแห้งพอคน เดี๋ยวเอาคนนี้ก็น่ากัน พาไป ปลานวลจันทร์ ประมาณปานแห้งบนนี้เลย ติด ห้าวเป็นไง นี่แหละอยู่กับคันไดเดี๋ยวไล่ หอยกับตัวยังไงจับคันได เอาการเผามันลงกันนะ หอย จริงๆเลย มันอยู่แค่นี้ เบิ้งมันก็ได้หลาย เป็นคนบอก มันติด
อยู่ข้างฝั่งนั่นละ
ฮะ
เป็นอยู่ข้างฝั่งนั่น
พูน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 มือนี้ลักอยู่คอนเลย พอ เอา กูดีกว่า ไม่ไหวแล้ว ถ้าปลด ดินมองขาด บ่สู้แล้ว ปลาตะเพียนปลานิน ปลานินกูหูแล้วล่ะ ปลานิน โอ้ย ปลานวลจันทร์ เอ้ย เอาปลานวลจันทร์ก็เอา ขาด มันติดก็เอา มาปล่อย อุ้ย เกาะหินเว้ยบัดนี้ ข้างใต้มีหินเด้อ โอ้ โอ้ เกาะหิน หลุดแล้ว ปลานวลจันทร์ตัวหนึ่ง หดมันบ่ได้ดอก ขาด ดินขาด
ปลานวลจันทร์ปลานวลจันทร์กับปลานิล
ฮะ
นวลจันทร์กับปลานิล
ปลาตะเพียน ติดบ่น้อ หมดแล้วสองตัว ทางนี้ล่ะ อาจจะอยู่นี่นักถึง จมตีอยู่ ให้ละขาวมัน โอ้ โอ้ปลานิลเป็น เอ้ย กูจะได้เลย ขาด ขาดขาด ขาดขาดเลย เว้ยตัวเดียวนี่ล่ะ มันเกี่ยวเลย เกี่ยวเลย เกี่ยวขาวเลย ขาด แค่นั้นละ คือตัวมันเอง ปลานิล ปลานิลจันทร์ปลานิลโอ้ สามสี่ตัวอยู่ดอก โอ้ย หลายตัวอยู่ตัว โอ้นี่ เอาหมด เอาหมด แค่นี้ละ ปลาตะเพียนบ่สู้เลย หลายอยู่เด้อปลาตะเพียน เอาละ ปลาตะเพียนก็กิน ปลานิลก็กิน ปลานิลก็กิน จับออกไปดินี่ หัว มาจูบ มาจับใหม่ ขาวอยู่ทุกคนพร้อมเลย ปลามันขาว นวลจันทร์
ตัวทอกัน
เท่ากันนะ มันกินยังวะไข่บ่ปลานวลจันทร์
โอ้ปลานวลจันทร์เก็ดนิดหน่อย
ก็น้อยเลย นี่ละพอไว้ปลาจีนบ่แมน นวลจันทร์ ปลาจีนเกล็ดใหญ่ เกล็ดคือปลาขาวนี่ ก็บ่ใหญ่ถึงปลาตะเพียน ไข่บ่ พอกัน
ปลานิลสี่โต
อ๋อ กิน นี่สองโอ้ตัวนี้หน่อยแห้งหลอดเกือบหลอดเลย นี่ตัวถอกันหมด ไม่ใหญ่ดอก ไปจัดการ ครับ ถอดเก็ตหมดทุกตัวแล้วล่ะ กลัวว่า ตัวไหนกินแรงโอ้ตากมองเป็นตาก ได้แล้ว ไหวบ่